ไปพัทยากันดีกว่านะ
ไปไปพัทพัทยาอ๋อ
อ่า
ร้อนๆแบบว่ามีอาหารมากมายแล้วก็ติดริมทะเลด้วยที่พัทยาดีกว่าเนาะไปทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่คาเฟ่อะไรนะพี่หมอ
Sea of Love
Sea of Love นะครับผมที่พี่หมออยากมาที่นี่เลยที่เรียกที่นี่เพราะใคร
ของพี่แอนเลยนะคะ
แล้ววันนี้คิดไหมว่าจะเจอพี่แอน
ลุ้น
ลุ้นก่อนเนาะโอเคนะครับตั้งแต่ที่เดินมาสำหรับพี่แล้วพี่ก็ต้องชอบโซน
สระน้ำ
indoor
อ่า
เพราะว่ามันเย็นพี่ไม่ชอบอะไรร้อนๆพี่ดำอยู่แล้วยิ่งดำเข้าไปอีกพี่ก็ไม่ไหว
อ๋อ อืมแต่ถ้าดำต้องทำยังไงต้องไปไหน
เออ ต้องมาที่ WSN Clinic เท่านั้น ทำไมคนอกหักชอบมาทะเล
ชอบมานั่งโง่ๆนั่งคิดอะไรคนเดียว
เอาไม่ได้ยินเสียงหรอพอมาก็เลยสู้
ไม่มันเป็นสู้สู้ซาซา
สู้ ตาปาทังกาปาทังกีสู้สู้
เออ
วันนี้ มีเมนูที่แบบหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะน้องเจ
เป็นอาหารมื้อแรกที่แบบหูยน่าทานมากๆเลยพี่หมอ
ใช่
เซตใหญ่เลยนะฮะไม่ธรรมดานะฮะมาจัดเต็มเลยมาทั้งลูกไม่ใช่แบบว่าน้ำแตงโมธรรมดาน้ำแตงโม เลยนะครับผมนะฮะใหญ่มาก ว้าว
ปุ๊บไปเจออ่างเลยค่ะ
เวลนี่คือต้องแช่แน่นอนเป็นเตียง king size เตียงใหญ่นะครับผมในพี่
อ่า
มันเลิศมากกรณีที่เรานอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ก็เห็นทะเลเจ
แป๊บนึงไหนทะเลพี่
มันเลิศอะ
โอ้โหทะเลมันเลิศใช่ไหมฮะที่นี่ชื่ออะไรนะพี่ขออีกทีนึง
สเตลล่า
มูน
ฮันนีมูน double set
อ่าจำได้แล้ว อ่าธรรมสูตร เออ
เอาใหม่
เออ โอเคครับเราก็ลงมาห้องเพื่อนดีกว่าห้องสามหนุ่มแล้วแต่ลงนิดนึงนะครับผมเออ
อ่าเข้ามาเจออะไรก่อนเลย
เจอคนหล่อที่อยู่ในกระจกนี่ไงเอ้ย
ก็คือมีอ่าง
มีอ่างอ่างก็คือใหญ่มากก็คือรับวิวเลย
อ่า
ดู sunset ข้างนอกคือทะเลคืออยู่นู้น พวกเราพร้อมที่จะเตรียมตัวที่จะเดินทางไปแล้วเนาะไป
King Seafood
อาคิงซีฟู้ดอยู่ที่ Walking Street
Walking Street.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ในในร้านของ King Size แล้วเอ้ยไม่ใช่ของร้านของ King Size ในร้านของ King King Seafood เออ คือที่นี่เขาดังเรื่องของปูเรื่องของกุ้งนะครับ กุ้งสามหัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไข่ปลาต่างๆ ก็เป็นซีฟู้ดปกติเลย อ่ะให้พี่พึ่งรีวิวสถานที่หน่อย
ก็ดูแบบ private ถ้าใครอยากดินเนอร์แต่ว่าบรรยากาศเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็ก็เหมาะนะเหมาะสม
เหมาะสมเออ
ก็สวยนะบรรยากาศแล้วคือเราก็จะเห็นป้ายสิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ป้ายพัทยา
ป้ายของพัทยาเออก็จะเป็นวิวแม่น้ำเลยก็จะเจอป้ายพัทยาที่เป็นโลโก้ที่คนชอบมาถ่ายกันอยู่แล้ว
อ่าเราก็จะเห็นวิว
จะไปรีวิวบ้าง มันเรียกว่าอะไรนะครับ อ่าหอยเชลล์อบชีสครับหอยเชลล์อบชีสอ่า อ่ามันอาจจะแข็งตัว
ก็เลยไม่ได้ยืด
ไม่ใช่หอยนะ
อุ้ย หอยนางรมครับ
หอยเหรอ
ใช่หอยนางรมสดๆชิมหอยดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าครับเตรียมเจียวก่อนนะครับ
หอยปิดปิด
ตามด้วยพริกเผาครับ เอ๋ หอยใหญ่มากครับผม
หอยใหญ่ด้วย เอาเอาเอาลิ้นแตะๆก่อนเอาลิ้นแตะๆ
ขอถามก่อนนะครับเมื่อกี้เพิ่งทานข้าวกันเองอิ่มไหมบูบู
อิ่มมากครับ
อ่า นี่นะครับตัวกินหอยสองท่านนะครับอิ่มไหมครับพี่หอยวันนี้
หอยสดมากครับอร่อยมาก
ได้ได้ไปหลายตัวได้ไปหลายตัว
หน้าหอย
บอกเลยครับว่าคิดหอยไปอีกนาน
เออส่วนพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ WSN พาไปเที่ยว สวัสดีครับผมเจนะครับผมแล้วก็ขอแนะนำน้องๆก่อนนะครับผมขอเริ่มจากพี่หมอก่อนเลย
อ่า
อ้าวพี่หมอพิกุลค่ะ
อ่า
ผมอ่ะน้อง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 
อ่าผมดาบครับ
ผมไปครับ
ผมบอสฮะ
ผมบูครับ
อ่าแล้ววันนี้พวกเราไปไหนกันนะครับ
อ่า อ่าร้อนๆแบบนี้นะเราก็ต้องไปริมทะเลไหมไปไปพัทยากันดีกว่านะ
ไปไปพัทพัทยา อ๋อโอเคแล้วไปพัทยาแล้วเราไปคาเฟ่ไหนกันครับเนี่ย
อ่า
คาเฟ่เปิดใหม่แล้วครับ ชื่อว่า Sea of Love ครับผม
อ่าซึ่งมันได้ยินมาแว่วๆมันเป็นคาเฟ่ริมทะเลเลย
อ๋อ Sea of Love นะครับผม ใช่เป็นริมทะเลนะครับ แล้วก็ใครเปิดนะครับพี่หมอที่นี่
อ่า
โอ้ยเซเลบแบบเราต้องรู้จักเลยนะคะ พี่แอนทองประสมค่ะ
ใครอะพี่
อ่า
อ๋อ อ่า
ก็เห็นพี่บอกว่าเซเลบแบบเราต้องรู้จักเลยแบบเฮ้ยใครอะพี่ อ๋อ เราก็อย่างที่ไปบอกนะครับ เป็นคาเฟ่แบบว่าร้อนๆแบบว่ามีอาหารมากมาย แล้วก็ติดริมทะเลด้วยที่พัทยาดีกว่าเนาะไปบ๊ายบาย ทุกคนละตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่คาเฟ่อะไรนะพี่หมอ
Sea of Love
Sea of Love นะครับผมที่พี่หมออยากมาที่นี่เลยที่เรียกที่นี่เพราะใคร
ของพี่แอนเลยนะคะ
แล้ววันนี้คิดไหมว่าจะเจอพี่แอน
รู้
ลุ้นก่อนเนาะโอเคนะครับผมเพราะว่าคาเฟ่ที่นี่เขาเป็นสไตล์เลยนะครับพี่หมอ
อ่า
เซนโตรินีค่ะ
อ่าก็คือติดทะเลแล้วก็เป็นบ้านเป็นอะไรแบบว่าสไตล์เก่าๆวินเทจวินเทจหน่อย
อ่า คาเฟ่ของเขานะครับก็คือส่วนมากหลักๆเลยก็จะเป็นโทนสีฟ้านั่นแหละครับผม feel แบบว่า
อืม
indoor และ outdoor นะครับผม indoor ก็คือจะเป็นยังไงไป
indoor ก็จะเป็นห้องแอร์นะครับก็คือเรานั่งห้องแอร์เย็นๆสบายๆนะครับส่วน outdoor เนี่ย
อยู่ทะเล
เราก็จะนั่งติดทะเลเลยมี bean bag หรือ่ว่าจะนั่งเป็นโต๊ะก็ได้
อา คือเขาติดหาดเลย
อ่าถูกต้องถูกต้องร้านเขา
คือเอาขาไปเหยียบเลยว่างั้นอ่า
ใช่ แล้วนอกจากนั้นนะฮะอ่าที่เนี่ยเขายังเป็นที่พักด้วยนะฮะก็คือมีทั้งร้านอาหารที่พักเลยนะฮะแล้วก็ครบมาก
อ่า อืม
แล้วอ๋อมีสระว่ายน้ำด้วยอยากจะบอกนะอืม
แล้วเวลานี้มีใครอยากเล่นไหมน้ำเนี่ยพี่หมออยากเล่นไหมเนี่ยน้ำเนี่ยเวลานี้
อ๋อต้องเล่นสิคะมา
อ่า
อ่านั้นวันนี้เราก็ต้อง วันนี้เราทานข้าวก็ต้องทานแบบ outdoor กลางแดดเลย feel เหมือนรับรับแดดกลางแบบ feel เหมือนไปอยู่เมืองนอก
อ่า
ถ้าพี่เจอพี่แอนพี่จะเล่นน้ำเลย
อ๋อ ซึ่งถ้าใครอยากเล่นน้ำนะครับครับก็สามารถทานอาหารครบ
อ่าโอเค
ห้าร้อย บาทนะครับก็สามารถเล่นน้ำฟรีได้หนึ่งคนเลยสามารถลงสระได้
แต่จริงๆแล้ว หนึ่งเมนูมันมันถึงห้าร้อยไหมหนึ่งทั้งสองสองสามอย่างก็ประมาณห้าร้อยก็เล่นได้แล้วนะ
อ่า ประมาณสองสามอย่างก็เล่นได้แล้ว
มาสองคนก็ครบแล้วนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อืม ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าโซนข้างในเขาเป็นยังไง
ลุ้นกันว่าพี่จะได้เล่นน้ำหรือเปล่า
ไปเออ
ว้าวพี่วิวสวยมาก
โอ้ พี่หมอเป็นยังไงคือสวยของพี่หมอคือ อยากเล่นน้ำเลย
ต้องเจอพี่แอนก่อน
ย้ำคำเดิมเหมือนเดิมว่าต้องเจอพี่แอนก่อน
อ่าแสดงว่าชอบพี่แอนมากแน่นอน
ถ้าอยากเจอ ถ้าอยากเจอพี่เล่นน้ำก็ต้องตามหาพี่แอนให้เจอค่ะ
อ่า เราเราเดินค่อยๆหน่อยนิดนึงเดี๋ยวตากล้องจะสะดุดล้มก่อนไปอุ้ยเขามีแบบไอ้นี่ด้วยนะดนตรีสดด้วยนะครับ
อ๋อมีดนตรีสดด้วยนะทุกคน
อ่ามีดนตรีสดแล้วก็มีบาร์ด้วยนะครับ
แพนกล้องไปเลย
ธรรมดาที่ไหน
อ่าตั้งแต่พี่เดินมาเนี่ย พี่ชอบโซนไหนสุดคะ indoor outdoor หรือว่าสระน้ำ
ตั้งแต่ที่เดินมาสำหรับพี่แล้วพี่ก็ต้องชอบโซน indoor
อา
เพราะว่ามันเย็น่พี่ไม่ชอบอะไรร้อนๆพี่ดำอยู่แล้วยิ่งดำเข้าไปอีกพี่ก็ไม่ไหว
อ๋อ อืมแต่ถ้าดำต้องทำยังไงต้องไปไหน
เออ ต้องมาที่ wsn Clinic เท่านั้นครับผมเออ ป้าเดี๋ยวเราหุ้ยขอลงหาดหน่อย
อ่า
ทำไมคนอกหักชอบมาทะเล
เขาบอกว่าชอบมานั่งโง่ๆนั่งคิดอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยเออเรานั่งตรงไหนก็
อ๋อดูว่า
โง่
เอาไม่ได้ยินเสียงหรอพอมา
ไม่มันเป็นซูซูซาซา
สู้ ตาปาทังกาปาทังกิสู้สู้
เออ
เออ
เขาเล่นใหญ่อยู่ข้าวกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่านะครับเพราะว่าข้างนอกบรรยากาศร้อนมากเลยรู้อยู่ทุกคนก็รู้อยู่เมืองไทยตอนนี้ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า ผม Sea of Love
วันนี้ มีเมนูที่แบบหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะน้องเจ
ใช่พี่หมอบอกเลยว่าอาหารเป็นอาหารมื้อแรกที่แบบหูยน่าทานมากๆเลยพี่หมอ
ใช
พี่หมอวันนี้สั่งเป็นอะไรครับเนี่ยบรรยากาศร้อนๆแบบนี้
่อ่ะ อ่า Sea of Love ก็นี่เลยค่ะ
อ่า
เป็นพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนรูปหัวใจ
ใช
และหัวใจ่สี่ห้องด้วยนะฮะเอ่
ใช
อ
ก็คือเข้ากับธีมร้านเลย
จัดเต็ม ใช
เข้ากับธีมร้า
อ่
่
นเลยความ
าแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง
เป็นเครื่องดื่ม Sea of Love นะครับเป็นช็อกมิ้นท์นะครับก็คือด้านล่างก็จะเป็นมิ้นท์ส่วนข้างบนนะครับก็เป็นช็อกโกแลตข้างบนนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเริ่มละลายแล้วก็จะเป็นรูปทะเลนะครับผมแล้วก็จะเป็นรูปปลาดาวแหมเล่นมุกเฉยๆแล้วก็เป็นข้างล่างเป็น
ทรายเลยเนาะ
เล่นทราย
ทราย
อืม
ว้าว
เซตใหญ่เลยนะฮะครั้งแรก
ธรรมดาไหม
ไม่ธรรมดานะฮะมาจัดเต็มเลยมาทั้งลูกไม่ใช่แบบว่าน้ำแตงโมธรรมดานะน้ำแตงโม เลยนะครับผมนะฮะใหญ่มากไป
เป็นไงบ้างครับวันนี้อาหารอร่อยไหมครับ
อิ่มพี่มันอิ่มเกินนะพี่เข้าใจปะเออแต่อาหารอร่อยอร่อยไหม
อร่อย
เออครับ
แล้วเราจะไปพักที่ไหนกันต่อ
เอาเป็นว่าถ้าอ่านไม่ผิดนะมันชื่ออัคราโฮเทลนะครับซึ่งอ่าซึ่งมีสาขา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ซึ่งมีหลายสาขานะครับที่กรุงเทพก็มีแล้วก็พัทยาก็มีนะครับเราไปเข้าที่พักกันเถอะไม่ไหวแล้ว
โอเคครับ
เจอกันครับ
บ๊ายบายครับ
ก็ตอนนี้ก็รอเตรียมเช็คอิน
ใช่ครับ
พร้อมที่จะขึ้นห้องตอนนี้ก็คือสภาพคือไม่ไหวแล้ว ที่นี่คือที่ไหนนะอีกทีหนึ่ง
อัคราโฮเทลพัทยา
อัคราโฮเทลนะครับอยู่แถวๆ Terminal Twenty One นะครับผมหรือว่าตรงข้ามโรงแรมเอสเปที่เปิดใหม่
จริงๆอะดูบรรยากาศโรงแรมแล้วแบบโอ้โหมัน cozy เนาะสบายๆแล้วก็เรียบหรูด้วยเนาะ
เออใช่ อี พี นี้เราขอแบบเป็นการแบบรีวิวห้องพักแบบเบาๆก่อน แล้วก็กิจกรรมของที่นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบเออสระว่ายน้ำเออแล้วก็บริการต่างๆ
ใช่ครับ
ก็สั่งอาหารได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเช็คอินรอเช็คอินแล้วก็พักผ่อนกันดีกว่านะครับ
ใช่ โอเคครับไปห้องพักแล้วนะครับผมนี่ห้องพักของเราขอพูดก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าห้องพักนะครับผมห้องพักของเราชื่อว่าอะไรนะพี่หมอ
Stella Honeymoon Double Suite ค่ะ
อ่
อ่
ชื่อเหมือน
า
า
Stella Harmony ของเราเลยนะคะ
อ๋อ
ใช่เหมือนของเป็นอาหารเสริมของคลินิกเนาะอ๋อนะครับผมก็เนี่ยครับเป็นเตียงที่ใหญ่ที่สุดเนาะแล้วก็เป็นห้องที่ดีที่สุดเนาะตอนนี้ใช่โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
อ่าครับใช่ครับ
คุณชื่อฮันนีมูนต้องไม่ธรรมดานะเจ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ อันนี้คือ
ดาดา
ยังไม่เห็นรูปห้องเลยนะครับ
เปิดไฟก่อนนะฮะ
อ่า
ว้าว
ปุ๊บไปเจออ่างเลยครับ
Welcome นี่คือต้องแช่แน่นอนต้องแช่เลยอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็คือแช่เลยพี่หมอตอนนี้
เขาต้อนรับเราด้วยอ่างเลยค่ะ แปลว่าเมืองไทยร้อนจริง
เออร้อนจริงๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราขอไปดูของวิวก่อนดูวิวก่อน
อ่า
นี่นะครับเป็นเตียง king size ก่อนใช่ไหม
ครับ
เป็นเตียง king size เตียงใหญ่นะครับผม
อ่า
โอเคเดี๋ยวขอวิวฝั่งนี้
ว้าว
อ๋อเป็นเป็น city view
เป็น ใช่
รีวิ ว
city view นะฮะ
วิวเทอร์มินอล
สามารถดู sunset ได้เลยนะครับผมเนี่ย
เฮ้ยดีนะเขามี balcony เล็กๆให้แบบว่า
ได้นั่งพักพิง
อ่าหรือว่าแบบว่าวางของอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนอ่ะเขาชอบเอาของไว้ใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยครับอืม
จอใหญ่
อ่า
ก็ทีวีได้ทีวีจอใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็มินิบาร์ของเขามีอะไรบ้างนะเครื่องดื่มของเขา
โอ้ยยัง
ยาไม่มีอะไรนะฮะแต่เครื่องดื่มนะครับผม อะไรนะพี่
มันเลิศมากกรณีที่เรานอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คลอดลูก
อ่าฮะ
ก็เห็นทะเลเจ
คลอดลูกได้เต็ม
แป๊บนึงไหนทะเลพี่
มันเลิศอะ
โอ้โหทะเลมันเลิศใช่ไหมฮะที่นี่ชื่ออะไรนะพี่ขออีกทีนึง
สเตลล่าฮาร์โมนีเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
พี่ไม่ได้เล่นมุกพี่ลืม
มันชื่ออะไรนะครับ
สเตลล่า ฮันนีมูน double set
อ่าจำได้แล้วอ่าธรรมสูตร เออ
double suite
เอาใหม่
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเป็นมุกอ่าได้แล้วหนึ่งมุกโอเคครับเราก็ลงมาห้องเพื่อนดีกว่าห้องสามหนุ่มแล้วสามหนุ่มสามสไตล์
อ่าใช่เอ่อเพราะฉะนั้นห้องเนี้ยก็คือต้องมีสามเตียงที่นอนได้สามคน
ใช่ของคืออาจจะลงนิดนึงนะครับผมเออ
อ่าเข้ามาเจออะไรก่อนเลย
เจอคนหล่อที่อยู่ในกระจกนี่ไงเอ้ย
แล้วมัน
ไป
คนประเภทเดียวกัน
โลกโลกหลงตัวเองเออ
อ่า
แต่คนหล่อจริงนี่เขาไม่พูดเยอะนี่ทำอะไรครับอยู่ในสระ
เออ
หม่ำเท่งโหน่งอันนี้เรียกหม่ำเท่งโหน่ง
น้ำใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
เปิดน้ำใช่ไหม
ยายา
เอาละเอาละ
อ่าก็คือ
เดี๋ยวอยากเปียกไม่ใช่หรอ
ก็คือมีอ่าง
มีอ่างอ่างก็คือใหญ่มากก็คือรับวิวเลย
อ่างอ่า
ดู sunset ข้างนอกคือทะเลคืออยู่นู้น
อ่า
เออ ไปไปเดี๋ยวเราไปดูเตียงดีกว่า ไปดูเตียงดีกว่านะฮะผมเตียงในของที่นี่นะครับของเขาเป็นเตียง king size ใช่ไหมบอสคุยกับบอสบ้างดีกว่า เตียงนี้เป็นเตียง
เออ
king size ใช่ไหมบอสใช่แล้วก็เป็นเตียงสามเตียงไอ้สามฟุต
ใช่ครับ
เฮ้ย
เนาะวันนี้บอสน่าจะนอนกับดราฟนะครับที่นี่เตียงนี้
เอออย่าทำอะไรกันนะครับ
ที่นี่ก็ ไม่ทำอยู่แล้วเขา feel ชายแท้
ครับเออ
ไปเลยไปถามไปคนนู้นดีกว่า
เป็นแมนปัดฮอนเน็ตครับ
ของเราก็คือสามฟุตเลยเตียงนี้นอนคนเดียวเลย
เดียวเลยไม่ใช่ไม่ใช่ตื่นมาแล้วมีสี่คนแล้วไม่เอา
อื ม
เอ้ย ปาโอเคโอเคนะครับป้าเดี๋ยวของเราตอนนี้ก็คือแบบให้ทุกคน enjoy พักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงก็คืนนี้ก็เราก็น่าจะไปเจอกันที่ร้านอาหาร อาจจะเป็นทานสิ่งที่ทานแน่ๆก็คือเป็นซีฟู้ดเนี่ยแหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นร้านไหนเดี๋ยวขอสรุปอีกที
อ่า แต่รับรองว่าเด็ดแน่นอนนะฮะบ๊ายบายครับ
อร่อย บ๊ายบาย ไปพวกเราพร้อมที่จะเตรียมตัวที่จะเดินทางไปแล้วเนาะไปอันนี้เราไปที่ไหนนะพี่พึ่งอันนี้เราไปที่ไหนกันนะ King Food
อ้าว King Food ค่ะ King Seafood
อ่า อ่า King Seafood อยู่ที่ Walking Street อ่า
Walking Street อ่า
โอเคโดยวันนี้เราจะเดินทางไปยังไงนะพี่
สองแถวค่ะ
สองแถวเท่านั้นเออเพราะว่าเวลานี้ก็คือเวลาช่วงที่แบบรถติดมากๆเลย ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกันดีกว่า อันนี้ก็คือทำ research มาก็คือร้านเขาก็คือเป็นอยู่ที่
อ่า
Walking Street อ่าชั้นล่างก็คือจะเป็นแบบอยู่ตรง Walking เลย
ครับ
ส่วนข้างบนของเขาก็คือแบบวิวสวยมากเหมือน rooftop อยู่บนดาดฟ้าเลย
อ่า
ที่นี่ขึ้นชื่อที่เรื่องของอะไรนะพี่
กุ้งมังกรสามหัว
กุ้งอ่าซีฟู้ดอะไรประมาณนั้น
กุ้งมังกร
แล้วคนแพ้กุ้งแล้วกินอะไรได้อีกบ้างไหมครับ
กุ้งสับห มีครับมีเมนูหลายอย่างเลยก็คือผัดผักอย่างเดียวเลย
อ่า
ค่ารถคนละเท่าไหร่นะ
ค่ารถคนประมาณยี่สิบบาทพวกเราประมาณสองร้อยใช่ไหมพี่สองร้อยถ้วนอ่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่าป่ะ
อ๋อ ครับผม
ไปอ่ะ
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่เอ่อ Walking Street พัทยานะครับผมอ่าเคยมาไหมเคยมาไหม Walking Street
เคยมาเคยมาเคยมา
อ่าเฮ้ยนี่เราต้องมาถามเราต้องถามคนนี้
นี่คนนี้ครับตัวเซียน
เออเราต้องถามคนนี้เคยเคยมาใช่เหรออันนี้อันนี้เรื่องจริงเคยมาครั้งแรกเหรอ
วันนี้พี่เพิ่งมาครั้งแรกครับมาครั้งแรก จริง อันนี้มาครั้งแรกเลย
ไม่เคยแบบมามาเที่ยวอะไรแบบนี้เลย
ไม่เคยมาเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ครั้งแรกเลยเปิดประสบการณ์
เฮ้ยโกหกมันไม่ดีนะพี่ออกรายการนะ
เออไปอ่ะมีร้านหนึ่งแนะนำเป็นร้านอาหารนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยไป
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ในในร้านของ King Size แล้วเอ้ยไม่ใช่ของร้านของ King Size ในร้านของ King King Seafood เออ เล่นมุกเฉยๆแม่ King Size อะไรก่อน ก็ที่นี่อย่างที่บอกแหละ ตอนที่เราพูดมาแล้วเบื้องต้นก็คือที่นี่เขาดังเรื่องของปูเรื่องของกุ้งนะครับ กุ้งสามหัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไข่ปลาต่างๆ ก็เป็นซีฟู้ดปกติเลย แล้วก็อาหารต่างๆของเขาก็จะเป็นแบบเครื่องดื่มปกติเลย ก็จะเป็นน้ำอัดลมน้ำเครื่องดื่มน้ำผลไม้ต่างๆนะครับผม อ่าให้พี่พึ่งรีวิวสถานที่หน่อยอ่า
อ่ะ อ๋อ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูแบบ private ถ้าใครอยากดินเนอร์แต่ว่าบรรยากาศเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็ก็เหมาะนะเหมาะสมอยู่
เหมาะสมเออครั้งแรกครั้งแรกคิดอยู่แหละว่า walking the street อะจะแบบร้านก็ต้องโวยวายพอมาหลังร้านก็คือแบบเงียบมาก
มันจะวุ่นวาย ส่วนตัว
feel เหมือนอยู่แบบว่าเขาใหญ่
เขาใหญ่อะ
ก็เหมือนเขาใหญ่ไงพี่ที่แบบร้านเขาเงียบๆไม่ค่อยมีอะไร
อ๋อ เนี่ยก็สวยนะบรรยากาศแล้วคือเราก็จะเห็นป้ายสิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ป้ายพัทยาอ่าเราก็จะเห็นวิว
ป้ายของพัทยาเออก็จะเป็นวิวแม่น้ำเลยก็จะเจอป้ายพัทยาที่เป็นโลโก้ที่คนชอบมาถ่ายกันอยู่แล้วเออ
ก็แนะนำให้โทรมาจองก่อนเนาะ
ก็ ใช่โทรมาจองก่อนเพราะว่าที่นี่ของเขาก็คือห้าม late เลยอ่า
อ่ะ
ก็คือให้มาเลยอะไรเงี้ยให้ตรงเวลาเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะอีกอย่างหนึ่งมันใกล้ The Street แหละก็เลยเยอะ ไปเดี๋ยวขอสั่งเมนูอาหารก่อนเพราะว่า
เรามาดูกัน
หิวละ ไป
จะไปรีวิวบ้าง มันเรียกว่าอะไรนะครับ
หอยเชลล์ชีส
อ่าหอยเชลล์อบชีสครับหอยเชลล์อบชีสเชื่อป่าวว่าในชีวิตเนี้ยไม่เคยกินบ้านอยู่บ้านอยู่ติดทะเลนะแต่ไม่เคยกินหอยเลย
เออ
หอยเชลล์ไม่เคยกินแต่ชีสนี่ ต้องเคยกินอยู่
มันอาจจะแข็งตัวแล้วก็ได้
อ่า
มันไม่ยืดหรอวะแก
ไปรู้สึกว่ามันอาจจะแข็งตัว
ก็เลยไม่ได้ยืด
ไม่ใช่หอยนะ
อุ้ย แต่กินหอยมากก็ไม่ดีนะ
อ่าเดี๋ยวเราลองชิมกัน
โอเค ขอรีวิวแบบยูทูบเบอร์
อืม
อืมเรียก
อุ้ย อร่อยมากพี่
กล้องอยู่นี่
อร่อย ขอโทษอร่อยมาก
อะไรอ่ะ
หอยนางรมครับหอยนาง
หอยเหรอ
ใช่หอยนางรมสดสด
หอยปิดปิด
ชิมหอยดูว่าจะอร่อยหรือเปล่าครับ ว่าจะสดหรือเปล่า
ไปเริ่มด้วยตัวแรกเลย
ก็ใส่ เทียมเจียวก่อนนะครับ ก็ตามด้วยพริกเผาครับ
มันต้องมีการแบบ ห่างก่อนไหมห่างออกก่อน
ก็
ไม่กระห่างออกมากินไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ต้องใส่เครื่องให้ครบก่อนนะครับตอนนี้ เออ อ่ะพี่
เอาคุณก็กินสิครับ
เดี๋ยวได้ดูเลย ไม่ได้หยิบหอยขึ้นมาก่อนเลย
นี่ครับวันนี้เราจะมา
เออเราต้อง
เอ เอส เอ็ม อาร์ หอย by Boss นะครับ
หอยใหญ่มากครับผม
หอยใหญ่ด้วย เอาเอาเอาลิ้นแตะๆก่อนเอาลิ้นแตะๆรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยมากครับนุ่มมาก
เอาละครับและ อี พี พอของพัทยาของเรา อี พี นี้นะครับผมก็ถึงเวลาสิ้นสุดลงแล้วนะครับผมแต่ขอสรุปก่อนก่อนจากกันไปนะครับวันนี้เราไปที่ไหนกันบ้างนะครับผม
โอ้ยวันนี้เราไป Sea of Love นะคาเฟ่ของคุณรอนทอประสงค์นะครับแล้วก็ที่พักที่พักเราที่พักเราคืออัคราโฮเทลพัทยาครับ
อ่าฮะ อ่าคาราโฮเทลอ่ะฮะ
ครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาที่นี่นะครับ Walking Street ครับผม
ใช่ Walking Street นะครับขอถามก่อนนะครับเมื่อกี้เพิ่งทานข้าวกันเองอิ่มไหมบูบู
อิ่มมากครับ
อ่านี่นะครับตัวกินหอยสองท่านนะครับอิ่มไหมครับพี่หอยวันนี้
หอยสดมากครับอร่อยมาก
ได้ได้ไปหลายตัวได้ไปหลายตั
เริ่มหลายตัวแล้วเนี่ยหอย
บอกเลยครับว่าคิดหอยไปอีกนาน
เออส่วนพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะติดตามนะครับ ขอฝากรายการ WSN พาไปเที่ยวด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ